โอ้ยเข้าตา
<laughs>
โอ้ยเข้าตา
เอาแถลงไป
ที่ข่าวลือว่าท่านนายกลงนามนี่จริงไหมคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับทางตำรวจ
อะไร
ที่ลงนามให้บิ๊กโจ๊กกลับมาค่ะ
ไม่ใช่ไม่รู้นะเป็นเรื่องของ ทางทาง
คือคือผลผลสอบผลสอบอะไรออกมาเรียบร้อย
รัฐบาลไงนายกเขาก็ทำเรื่องมาไง ถ้าสอบแล้วมันยังไม่ได้ข้อยุติก็ส่งกลับไปถ้ามีอะไรสอบสอบต่อให้โทษ
แล้วที่เขาเคยฟ้องนายกเหรอคะ
เรื่องเขาดิ
แต่ว่าสามารถกลับมาได้ใช่ไหมคะ
ตามกฎหมายก็ว่าไปดิ ไม่เกี่ยวกันนะ
สามารถนำขึ้นทูลเกล้าได้ไหมคะ
อะไรนะคือปลดใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
นายกฉีดอะไร
โควิดฉันไงล่ะฉันไม่ได้ใส่แมส
จะให้สื่อจะให้สื่อฉีดด้วยไหมวัคซีน
ว่าปีเข้าปาก
<laughs>